เจ็ดจุดห้าล้านล้านราคาหนึ่งจุดสองเจ็ด billion กูเพื่อนเพื่อนกูมีเพื่อนใน Discord เพื่อน
อ๋อเขาเล่นข้อสามของแอมตอบสบายตอบ How many How many อะไรครับ Dogs have they พวกเขามีหมากี่ตัว เออ ก็ one เฉยๆใช่ไหม ลงท้ายด้วยคำว่า one อ่า F F อ่ะ F F อ๋ออ่ะเล็งไว้ก่อน เล็งไว้ก่อน F F E W นะ F E W ห้า มีฮะห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มครับ F E W
F E W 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 F E
มาถูกทางแล้วหนึ่งร้อยกว่าหนึ่งร้อยกว่า
ร้อยแปดสิบเอ็ด
ยังครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบหนึ่งร้อยแปดสิบสอง
ชี้ด้วยชี้ด้วย
หนึ่งร้อยแปดสิบสอง
ชี้ด้วย ร้อยแปดสิบสอง curve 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 เอลซ่า curve เอลซ่า แต่ว่าเมื่อกี้อันเดียวอะครับ
ไม่เป็นไรหนูเอายำยำพี่เจ้า
อ้าว
รางวัลที่สาม
อ้าวรับไปก่อน อันนี้เอามาเนี่ย
พี่เจ้า นี่เพิ่มขอ
เดี๋ยวค่อยแลกกับเพื่อนนะเดี๋ยวค่อยแลกกับเพื่อน
ขอตัว M ตัว M M M ตัว M
เออ
ตัว M ตัว M M พี่เจ้ามานาทีเดียว M
ฮะ M เหรอ
ตัว M ตัว M
M เนี่ย M เนี่ย M นะ เล็งๆไว้ก่อน M M อยู่กลางๆเลย M อยู่กลางๆดิกชันนารีอ่ะถ้าพร้อมแล้วครับ เอาแบบ M ง่าย M ปานกลางหรือ M ยาก M ปานกลางซะปานกลาง เตรียมตัว M O O N ครับ Moon พระจันทร์ห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มครับ
มีดาวไหม
อืมไม่มี
ไม่มีอะไรตะเกียงไอ้กูแดงมายังไงเอ่ยหน้าที่หนึ่งสองสามสี่
อ๋อห้ามห้ามเดาห้ามเดา
เอ็มว่า สามร้อยแปด
มาถูกทางแล้วสามร้อยกว่า
สามร้อยยี่สิบหก
ถูกต้องครับสามร้อยยี่สิบหกครับ มีดาวไหม มีฮะ โอ้ย
ไม่ขอเลือกได้ไหม
เลือกเหรออาจจะเลือกอะไรฮะ เลือกอะไรฮะ
หนูเอายำยำค่ะ
ยำยำช้างน้อย